Preview. Preview.
สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีมเรสเปคนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมในช่วงพี่ดรีมรีวิววันนี้นะครับผมจะพูดถึงโช้คสตัดปรับเกลียวที่ได้รับความนิยมมากๆในยุคนี้พศนี้แน่นอนครับเรากำลังพูดถึง H-Drive H-Drive เป็นแบรนด์โช้คสตัดปรับเกลียวการคุณภาพที่ทำตลาดในไทยมานับ 10 ปีแล้ว H-Drive ถือเป็นแบรนด์แรกๆที่ราคาไม่สูงมากก่อนหน้านี้ H-Drive ทำตลาดมาก็จะเป็นรุ่น S Spec นะครับนั่นก็คือรุ่นท็อปของเขาก่อนหน้านี้สำหรับ H-Drive S Spec เนี่ยที่ผลิตโช้คออกมาก็จะเป็นรถตลาดทั่วๆไปที่เป็น City Car Eco Car หรือจะเป็นรถพิกัดขนาดกลาง Civic Mazda 3 หรือจะเป็น Accord Camry ก่อนหน้านี้โช้คสำหรับ H-Drive เนี่ยในกลุ่มคนแต่งรถรู้สึกว่าเมื่อก่อนใช้ไปมีเสียงสปริงเสียงดังเวลาใช้งานแต่ว่าการเวลาผ่านไปนะครับยุคนี้ H-Drive มีการ R&D แล้วก็พัฒนาโช้คของเขาทุกๆปีทำให้ตอนนี้บอกเลยว่าโช้ค H-Drive เนี่ยเป็นโช้คที่ feeling ดีมากๆแล้วก็ราคาย่อมเยาจับต้องง่ายแถมประกันสูงถึง2ปีสำหรับ H-Drive ตัว S-Spec นะครับวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่ H-Drive S-Spec เราจะมาพูดถึง Product ของ H-Drive ที่เป็นโช้คสตัดปรับเกลียวในทุกรุ่นที่เขาทำตลาดในไทยไปเลยอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับโอเคเดี๋ยวเราคุยกัน step แรกนะครับมาดูที่โช้ครุ่นแรกก่อนนะครับตัวเริ่มต้นจริงๆแล้วรุ่นนี้เพิ่งจะมาทำตลาดในไทยเนี่ยไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั่นก็คือ H-Drive Eco Spec เป็นโช้คระบบ Twin Tube นะครับต้องบอกนิดนึงว่าโช้คตัวนี้เนี่ยโจทย์ของทาง H-Drive ก็คือออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการโหลดแล้วได้ Feeling ที่ดีกว่า Spring Load แล้วใช้งบประมาณไม่สูงจนเกินไปนักเพราะฉะนั้นมันจึงเกิด H-Drive Eco Spec ขึ้นมาปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกค่า K ที่เขาให้มาก็จะเน้นไปทางนุ่มนวลสังเกตได้ว่าค่า K ของเขาเนี่ยตัว Jazz City ก็จะให้มาหน้า 4K หลัง 3K ก็จะเป็นลักษณะ Street Use ใช้งานทั่วไปนุ่มนวลไม่กระด้างสำหรับใครที่มีงบประมาณไม่สูงมากนักต้องการข้ามจาก Spring Load ขึ้นไปเบื่อ Feeling กระเด้งของ Spring Load อยากได้โช้คสตัดปรับเกลียวราคาย่อมเยาสักชุดหนึ่งผลิตไม่ได้ Made in China ด้วยเป็น Made in ไต้หวันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้โช้คคุณภาพดีกลับไปใช้แต่ต้องบอกสักนิดนึงนะครับว่า H-Drive Eco Spec ตอนที่ผมรีวิวอยู่เนี้ยมันยังมีแค่รถ2รุ่นนั่นก็คือ Jazz City Vios Yaris Gen 2 นั่นก็คือตั้งแต่ปี 06 ถึงปี 2012 หรือ Jazz City ตั้งแต่ปี 08 ถึงโฉมปัจจุบันกันเลย City Turbo ก็สามารถใส่โช้คตัวนี้ได้โอเคมีแค่2รุ่นนะใครที่สนใจสำหรับโช้คตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับพร้อมติดตั้งตั้งศูนย์ได้ทั้ง 2 สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาศรีนครินทร์หรือพระราม2ผ่านไปสำหรับเจ้าตัวแรก รถรุ่นอื่นทาง H-Drive แจ้งมาว่ารออีกเป็นปี เพราะฉะนั้นใครรออยู่สำหรับรถรุ่นอื่นก็ไปเล่นตัวอื่นก่อนนะหรือไม่ก็ถ้ารักใน H-Drive ก็ขยับรุ่นนิดนึงขึ้นไปเล่นในตัวที่แพงขึ้น นั่นก็คือรุ่นต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับ ถ้าเรามีงบประมาณขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งแน่นอนโช้ครุ่นต่อไปของ H-Drive นั่นก็คือ H-Drive B Spec จะมีกระบอกสีดำสปริงสีดำ ตัวนี้เป็นโช้คระบบ monotube นะครับ แน่นอนโช้ค monotube กับ twin ภาษาชาวบ้านที่เราพูดเข้าใจง่ายๆ ก็คือ B Spec เป็นโช้ค mono mono จะให้ความกระชับความแน่นความ firm ช่วงชักของโช้คเนี่ยสั้นกว่าทำให้การยุบตัวของตัวโช้คเนี่ยทำได้ไวกว่าโช้คที่เป็นระบบ twin โช้คระบบ twin จะมีความนุ่มนวลที่มากกว่าโช้คระบบ mono จะมีความ firm ความแน่นที่มากกว่า เพราะฉะนั้นใครที่เน้นขับเร็วๆ เข้าโค้งการยึดเกาะถนนแน่นอนครับโช้ค monotube ขับขี่ได้ดีกว่าโช้ค twin อยู่แล้วโดยพื้นฐาน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณภาพของ material คุณภาพของเทคโนโลยีของรุ่นนั้นๆด้วยนะครับ อย่าง H-Drive B Spec โช้คตัวนี้ปรับนุ่มแข็งได้ 15 ระดับนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือก feeling ได้ตามที่เราต้องการ สิ่งที่มันแตกต่างอย่าง Eco Spec แน่นอนปรับนุ่มแข็งได้ ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกเหมือนกันโช้คคนละระบบ ตัวนี้เป็นระบบ mono ตัว Eco Spec เป็นระบบ twin อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Eco Spec มีให้เลือกแค่ 2 รุ่น จริง ๆ แล้วโช้คตัวนี้ก็ทำมาเพื่อ City Car Eco Car เช่นเดียวกัน รุ่นรถที่จะมีเพิ่มขึ้นเหนือจาก Jazz Vios City Yaris แล้วก็จะมี Mazda 2 Mirage Mirage Attrage Suzuki Swift March Almera เป็นต้นนะครับส่วนใครที่ขับรถเครื่อง 1,600 1,800 อย่าง Altis Civic Mazda 3 ก็ลืมไม่ได้เลยสำหรับ B Spec เพราะว่าเขาไม่มีทำเขาก็เอาใจสำหรับคนที่มีงบประมาณเพิ่มขึ้นมาสักเล็กน้อย แล้วก็ขับ City Car Eco Car รุ่นตามที่ผมแจ้งไป ส่วนราคาค่าตัวของ H-Drive B Spec ราคาของมันไม่ข้าม 20,000 แต่นะครับ นั่นก็คือ 19,900 บาทนะครับผ่อนบัตร 0% ได้ 6 เดือนสำหรับ B Spec แน่นอนโช้คตัวนี้รวมถึง Eco Spec นะครับ รับประกัน 1 ปีสำหรับ H-Drive B Spec กับ H-Drive Eco Spec เราจะมาพูดถึงพระเอกของ H-Drive โช้คตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่มีงบประมาณกลางๆ แน่นอนต้องนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยสำหรับ H-Drive S Spec H-Drive S Spec เนี่ยต้องบอกนะว่าเป็นโช้คที่ได้รับความนิยมมากๆ โดยเฉพาะในปี 2020 ปีนี้นะครับหนึ่งเลยการทำการตลาดของ H-Drive สุดยอดมาก เพิ่มประกันจาก 1 ปีเป็น 2 ปีเต็ม อีกทั้งโช้คของเขาเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงว่าในทุกๆช่วงเวลาที่จำหน่ายโช้ค H-Drive มาเนี่ยโช้คเขามีการปรับแล้วก็แก้ในส่วนที่มีปัญหา มีการพัฒนาโช้คพัฒนา feeling พัฒนารายละเอียดในการขับขี่ เพื่อที่จะให้ตอบสนองต่อผู้ใช้ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ S-Drive ในยุคนี้ คุณจะได้โช้คคุณภาพดีๆ กลับไปใช้ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 32 ระดับ แล้วก็ไม่แข็งไม่กระด้าง มีความ firm ความแน่นความกระชับในการขับขี่ อีกทั้งราคาไม่สูงจนเกินไป ประกัน 2 ปีเต็มสำหรับรุ่นรถนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะครอบคลุมเกือบทุกรุ่นในตลาดเลยไม่ว่าจะเป็น city car eco car รถพิกัดกลาง รถพิกัดใหญ่ครอบคลุมหมดเลย ผมจะพูดรุ่นรถยังไงดี <laughs> รุ่นรถเนี่ยเยอะมากบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ราคาถ้าเป็นรถ city car eco car ก็อยู่ 27,900 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นรถพิกัดกลางขึ้นไปก็ 29,900 บาท ร่วมผ่อนบัตรเครดิต 0% ได้ 10 เดือน เงินสดมีส่วนลดให้แล้วแต่ช่วงประมาณ 1,500 บาทถึง 2,000 บาท แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น แต่ผ่อนบัตรเนี่ยแน่นอน 0% 10 เดือนไม่มีชาร์จ ใครที่มองหาโช้คสตัดปรับเกลียวดีๆ สักชุดหนึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้างบคุณไม่เกิน 30,000 ต้องการหาโช้คที่ดีที่สุดในงบนี้ ตัวนี้ถือว่าพระเอกของชั่วโมงนี้แล้ว ผ่านกันไปแล้ว 3 รุ่นนะครับ 3 รุ่นที่ว่ามานั่นก็คือโช้คสตัดปรับเกลียวที่ใช้สำหรับรถญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นโช้ค S-Drive ก่อนหน้านี้เราจะรู้จักเขาในนามของโช้คสตัดปรับเกลียวราคาไม่สูงมากนัก คุณภาพดีใช้กับรถญี่ปุ่น แต่ตอนนี้นะครับ S-Drive มีการพัฒนาโช้คตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อใช้กับรถยุโรปต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าโช้คสำหรับรถยุโรปในราคาที่เอื้อมถึงง่ายๆ สบายๆ สามารถโหลดได้ ปรับสูงต่ำได้ ปรับ feeling เลือก feeling ค่าน้ำมันได้ 32 ระดับ แถมราคาค่าตัวของมันเพียง 30,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับผู้ที่เคยมาทดลองใช้แล้วติดตั้งไปแล้ว happy แล้วก็บอกต่อ นั่นก็คือ H-Drive Euro Spec นะครับ H-Drive Euro Spec เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะเข้ามาทำตลาดในไทย ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสักไม่เกิน 2 ปี ก่อนที่ S-Drive จะออกผลิตภัณฑ์สักชุดหนึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดในการทำโช้ค เพราะฉะนั้นโช้คแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยเขาจะทำการ R&D ก่อนทดสอบ แล้วก็มีการปรับแก้เพื่อที่จะให้โช้ครุ่นนั้นๆ ออกมาแล้วใช้งานได้ดีที่สุด ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งประกันที่ยาวถึง 2 ปีนั้นน่ะก็บ่งบอกถึงว่าคุณภาพของโช้คเขาเนี่ยเขาการันตีเลยว่าโช้คของเขาเนี่ยใช้ยาวๆ 2 ปีไม่มีปัญหาแน่ๆ แน่นอนนะครับสำหรับโช้ครถยุโรปอย่าง H-Drive Euro Spec ก็คือยังคงปรับนุ่มแข็งไว้ที่ 32 ระดับ ส่วนรุ่นรถเนี่ยจริงๆแล้วเพื่อนๆขับรถรุ่นไหนก็อาจจะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ ราคาค่าตัวของ H-Drive Euro Spec อยู่ที่ 35,000 บาท ติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์ผ่อนบัตรเครดิต เรามีโปรโมชั่นผ่อน 0% ให้ 10 เดือนอีกเช่นเดียวกัน เงินสดเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆขับรถรุ่นไหนอยู่ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับรถยุโรปเนี่ยสต็อกอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่รุ่นรถหลากหลาย รุ่นรถหลากหลายไม่พอรถแต่ละรุ่นก็ยังมีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ มีเครื่องไฮบริด มีเครื่องเบนซิน เพราะฉะนั้นบางรุ่นอาจจะต้อง pre-order ใช้เวลาประมาณสัก 45-60 วันโดยปกติ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มันเป็นรุ่นตลาด อย่างเช่น BMW Series 3 F30 F10 Series 5 ประมาณนี้ หรือจะเป็นพวก Benz C Class W205 W207 ประมาณนี้ก็อาจจะมีสต็อกอยู่แล้วนะฮะ หรือจะเป็น Mercedes-Benz CLS ก็อาจจะมีสต็อกอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจโช้ค H-Drive Euro Spec โช้คคุณภาพสูงราคาย่อมเยาสักชุดหนึ่งก็แน่นอนติดต่อสอบถามก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการเช็คของก่อนเข้ามาใช้บริการทุกครั้ง หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่าโอเค สามารถรอได้ก็สามารถ pre-order ได้ล่วงหน้านะ 45-60 วันในกรณีที่ของหมดหรือของขาดหรือรุ่นนั้นเขาไม่ได้สต็อก โอเค พูดไปซะเยอะ Product ของ H-Drive ทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด 4 รุ่นที่เราเอามารีวิวกัน เพราะฉะนั้นคุยกันมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะได้รู้แล้วว่าโช้ค H-Drive เนี่ยเป็นโช้คคุณภาพแน่ๆ เพราะว่ามันแทบไม่มีโช้ครุ่นไหนในตลาดเลยที่ราคาอยู่ใน rate เดียวกันแล้วรับประกัน 2 ปี แล้วรุ่นรถของ H-Drive เนี่ยต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะ S-Spec เนี่ยครอบคลุมเกือบรถทุกรุ่นในตลาด แล้วในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาลูกค้าที่ติดตั้ง H-Drive ไป ผมบอกเลยว่า happy ทุกคนด้วยส่วนที่ราคาค่าตัวของมันก็ไม่ได้สูงจนเกินไป อีกทั้งประกันยาว feeling ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกนิดนึงนะครับว่างานติดตั้งโช้คของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน มาที่ Racespec คุณจะได้รับคำแนะนำดีๆ ก่อนจะติดตั้ง คุณจะได้รู้ว่าเวลาติดตั้งโช้คแล้วเราติดตั้งไปลักษณะไหน setting ในลักษณะไหน โอเค คุณใช้งานแบบไหนสามารถปรึกษากับทีมช่างของเราได้ ต้องการความเตี้ยความสูงแค่ไหน ต้องการ feeling ประมาณไหน ติดตั้งเสร็จเราพาไปลอง พาไป test รถทุกครั้งก่อนส่งงาน ติดตั้งที่เรามีเครื่องตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์เรียบร้อยก่อนส่งงาน อีกทั้งเรามีบริการหลังการขายนะครับ ปรับเซ็ตฟรีตลอดอายุการใช้งานสำหรับโช้ค H-Drive S Spec แล้วก็ Euro Spec ส่วน B Spec แล้วก็ Eco Spec เรามีการปรับเซ็ตฟรีหลังการขายให้ 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองหาโช้คคุณภาพสักชุดหนึ่งในราคาที่คุณเอื้อมถึง ผมบอกเลยว่าอันดับแรกที่คุณจะต้องนึกถึงนั่นก็คือ H-Drive ชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆนะครับ คลิปต่อไปผมจะไปรีวิวสินค้าอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เราเอาไว้เป็นแนวทางว่าโอเคเราจะควรจะทำอันไหนออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันดี แน่นอนครับเหมือนเดิมคิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ